ทีมช่างเราก็ ติดตั้งเกลียวดันและทศเตอร์ค่ะ รถของคุณกิติศักดิ์ บ้านนางตึงตำบลโคกภูอำเภอ ภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ นี่ ช่างของเราก็กำลังรื้อค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวส่วนต่างๆนะคะ ก็โทร 061-6263232 ค่ะ รถคันนี้เจ๊ก็สงสัยนะคะ เพราะว่ามันสวยมากรถ 70G เจ๊ก็ถามเจ้าของนะคะ พี่กิติศักดิ์ค่ะ เนี่ย พี่รถนี่จักปีนะ
7 ปีครับ
7 ปีนะคะ ช่วงล่างนะคะ พี่กิติศักดิ์บอกว่าช่วงล่างเนี่ย เป็นของเดิมๆศูนย์เลยนะคะ
ยังไม่ได้เคยรื้อสัก
ของเดิม ยังไม่เคยรื้อสักครั้งดูนะคะ เนี่ย ช่วงล่างของเดิมศูนย์เลย ไม่เคยรื้อเลย
เปลี่ยนแต่ล้อนำ
เปลี่ยนแต่ล้อนำนะคะ ล้อนำนี่เปลี่ยน แต่ลูกกลิ้งนี่ไม่เลยค่ะ ของเดิมศูนย์ สียังกิ๊กๆเลย ตอนแรกเจ๊นึกว่า70พัทแต่นี่ 70G รถ 7-8 ปีนะคะ สภาพ ให้ดูรถ 7-8 ปี สภาพสวยมากเลย รถออกจากศูนย์ ดูคนขับนะคะ พี่เขาบอกว่าขับได้ปีละ500 กว่าไร่ คนขับ รักษารถมาก เยี่ยมเนาะไอ้ รักษารถ ปีละจักไร่500 ไร่500 ไร่ขับเอง โอ้ยสุดยอด <laughs> พี่เขาจองคิวขยายปากค่ะ แต่ทีนี้คิวเราเต็มก็เลยติดตั้งเกลียวดันมือสองกับเราก่อน แล้วจะขยายปากหลังจากเกี่ยวนาปีเสร็จ ก็จะรื้อเกลียวตัวเก่าออก ก็จะใส่เกลียวดันพันไร่ของเรา รถสวยมากค่ะ สวยแบบสุดๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีมช่างเราก็ประกอบเกลียวดันพันไร่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นมือสองค่ะ เพราะว่าพี่เขาจะขยายปากอยู่ ก็เลยขอติดมือสองก่อน แล้วก็ทดสเตอร์ค่ะ วันนี้เจ๊ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ